ก็มาจับกูแท้พ่อก็เลยแล่นเข้าไป
อ๋อ
ไปพ้ออุ้มน้อยๆ
ครับ
อาจสิเป็นอุ้มหญ้าคา มันพัดสูง มันล้มไป พ่อไปค่อยคลานหลุดออกไปหมอบอยู่ใต้หั้น
ครับ
ตำรวจมันไปนำหา มันบ่เห็น มันเว้ากันว่า เออ จะบ่เห็นลาว จั่งมาจับลาวก็ได้
โอ้ ครับ แต่ว่าฝันเห็นตำรวจเท่าใดนี่มักเลขมักสิออกเนาะ
แม่น เลขมักสิเข้า
ครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม คนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพ่อแมวนะครับ พ่อแมวบอกว่านิมิตฝันแล้ว ฝันว่าตำรวจจับด้วยนะครับ คงจะได้ตัวเลขเด็ดๆ เนาะ ในช่วงวันปีใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพ่อแมวกัน แล้วก็วันนี้นะครับคุณผู้ชม เสี่ยเล่มาที่บ้านอาจารย์แมวด้วย มั่นใจเลข
ขนเสื้อผ้ามาให้ เสื้อผ้ามานี่ มันหอบลง หอบลงกองไว้ก็ว่ามันสิหลายกว่า
ครับ
เป็นร้อยโตพุ้นล่ะ แต่ว่ามานี่ เจ๊กนี่มันบอกว่า มันเอาผ้าลงเบิดแล้ว เออ เบิ่งเอาเด้อ ว่าซั่น เสื้อผ้านี่ก็บ่ได้ใหม่เด้ เออ เก่าก็บ่เก่าปานใดดอก มันว่า
ครับ
นี่ล่ะ พ่อก็เลยว่า โอ้ย เลขมันสิมาตัวเก่าบ่ บัดนี้มันเลยว่าเสื้อผ้าอยู่หั่น พ่อเองในนิมิตคำฝันที่เขาบอก
ครับ
เสื้อนั่นมันบ่แม่นว่าสิอยู่ส่ำนั้นส่ำเขาเว้าเด้ กองบักใหญ่เนาะ
ครับ
บัดนี้มันขึ้นรถแล้วมันว่า เสื้อผ้าอยู่หั่นบ่หลายดอก
ครับ
คือสิอยู่ 34 โตนี่นะ
34 โต
บัดนี้บัดมันสิไป โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันว่า เอานี่เงิน มันว่า พอเอามือไปยื่นไปเอา มันเอาเงินเหรียญ 5 สมัยที่เฮาใช้แหม เก้าเหลี่ยมหั่นแหม
ครับ
เออ ถ้าบ่ใช้ก็เอาไปวางไว้ในกองเสื้อผ้าเด้อ ให้พวกสัมภเวสีให้เขาได้รับเอา มันว่า นี่แหละ นี่แหละ พ่อก็เลยว่าย้านว่า เลขตัวเดิมนี่ คือมันสิเป็น 434 เนาะ
ครับ 434
บาดนี้นี่ เออ มันเอาเงิน 5 บาทมาให้นี่ล่ะ พ่อเลยว่าย้านมันสิเปลี่ยนจาก 4 บ่ เปลี่ยนแต้มหนึ่งบ่
ครับ
มันให้เอาไปวางไว้ในกองเสื้อผ้า กองเสื้อผ้ามันก็ว่า ปกติเสื้อผ้าสิเป็นร้อยๆ โต
ครับ
เป็นหยังมันจั่งบอกว่า เออ นับเบิ่งก็สิมีส่ำนั้นล่ะเสื้อผ้า 34 ผืนนี่ล่ะ มันว่า
อ๋อ
บัดนี้มันให้พ่อเอาเงินเหรียญ 5 ไปกองใส่ ไปวางใส่กองผ้า
ครับ
เออ เออ พ่อก็เลยว่ามันสิเพี้ยนจาก 4 มาเป็น 5 บ่ ก็เลยว่านั่นนะ แต่ว่าก็ให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเอา แต่ตัวเดิมมันน่ะคือสิเป็น 434 เนาะ
ครับ
4 3 เออ ตัวเดิม
นั่นล่ะตัวเดิม
แล้วก็
กับ 424 แค่นั้นเอง
424
เออ เพราะว่าเพิ่นย้ำเด้ เพิ่นบอกว่า ถ้าแม่นมันดันลงจากตัวนี้ มันก็สิมาเป็น 424 เพิ่นว่า
ครับ
ถ้ามันขึ้นมานี่ก็บ่หวิดจากตัวนี้ดอก เพิ่นว่าจั่งซั้น
มันสิเป็น 3435 บ่
ก็มันบ่ฮู้นี่แหล้ว
แต่ว่า
ฮู้นี่แหล้ว
แต่ว่าเพราะว่ามัน 34 ผืนเนาะ
เออ
34 ผืน เอาเลข 5 มาวาง
มันให้เอาเงินเหรียญ 5 มาวางใส่ไว้ในกองผ้า
มันสิเป็น 345 นำบ่
พ่อว่าจั่งซี้เลย หรือมันสิเปลี่ยนเอา 4 เนี่ย สมมุติว่าตัวนี้ตัวเดิมแม่นบ่
ครับ
ครับ
เออ หรือมันสิเปลี่ยนตัวนี้ออก สิเอา 5 นี่มาใส่บ่
มาใส่ข้างหน้า
เออ มาใส่ข้างหน้า มันสิเป็น 534 บ่ นี่นะ
534 บ่
เออ นั่นน่ะ
ก็เลย
หรือใส่ไปนำอีกตัวหนึ่งก็ได้ 534
สิบ่หลาย เขียนเอาใหม่
เดี๋ยวผมสิเขียนให้ใหม่เนาะ
เออ เพราะว่าเลขปู่มันสิบ่หลายโตนะ
ครับ
ย้านเพิ่นว่าหลาย เฮาก็เอาจั่งซี้
เอา 5
434
เอา 434 สามโตเนาะ
เออ แล้วก็ 434 แล้วก็เอา 534 จั่งซี้ก็ได้
4 3
เออ ตัวนี้ก็
4
เอาลงมาเป็น 242 เป็นล่างเลยก็ได้
5
เพื่อมันสิบ่หลายโต
4
เออ
สองโตนี่เป็นไดแน่ครับ
สองโตก็เอา 24 42 พอ
เอา 24
แค่นั้นเอง
2442 ครับ
เนาะ
4 34 เอานำบ่ครับ
34 มันก็นี่แหละเด้ นี่เด้
นี่ตัวนี้แล้ว
มันออกมานี่มันก็ตัวเดียวตัว ตัวนี้ก็ตัวเดียว
แยกให้ก่อน
ย้านแต่ว่ามันเปลี่ยนเอา 4 ออก ย้านเอา 5 มาใส่
ให้เพิ่นแยกเอง
สามตัวนะ
งั้นเดี๋ยวผมแยกไว้ข้างหลังเนาะ
เออ
แยก
นั่นน่ะ
ขอแยกไว้ต่างหากเลยครับ อันนี้เพราะว่าของแมวคน
แต่ว่าบาดนี้นี่ พ่อเองลุกออกไปเยี่ยว ปวดเยี่ยวแฮง ไปเยี่ยวสะลึมสะลือกลับเข้ามานอนอีกเด้
ครับ
บาดนี้ ผมมาฝันจั่งซี้ได้ ไอ้
ครับ
คนสุรินทร์
ครับ
มาฝันว่าตำรวจสิมาจับผม
เออ สิถืกเลขแล้วนี่
เคย เออ ช่วงว่างหั้นเคยฝันนี่
ครับ
ถืกครับ
ครับ
ตำรวจมา มันบ่ทันได้จับ
อ๋อ
ผมผัดว่าแล่นไปสิเป็นอุ้มบ้านฮ้าง บัดนี้หญ้าคามันสูงอะนะครับ
ครับ
เออ มันสิล้มโบกไป พ่อผัดค่อยเอามือเปิด เปิดเข้าไป ผัดไปนอนเอามือค้ำหัวอยู่ มันก็ตำรวจมันก็เอาไม้ไปตีหาในป่าหญ้า มันบ่เห็น บัดนี้มันเว้ากัน เออ บ่เห็นลาวมื้อนี้ก็มื้อหลังจั่งมาเอาลาวก็ได้ ฮู้อยู่ดอกเฮือนลาว
ครับ
มานี่พ่อเองนั่นว่าในนิมิตฝัน เอ๊ะ ตำรวจซุมนี้มันก็เคยมา ได้กินได้อยากนำกูอยู่นะ มีงานย้ายมันก็มาอยู่เด้นี่พวกนี้
ครับ
มาตำรวจคนหมู่เก่า พ่อก็เลยว่าเลขนี่จั่งใดก็บ่หนีจากเก่า
ครับ
เออ นี่แหละครับ
ผมสังเกตเห็นว่า
ได้ เจ้าฝัน ได้จั่งใดก็ได้
เห็นตำรวจ
เออ พ่อมั่นในใจ
ครับ
ได้อยู่ดอกครับ เฮ็ดจั่งใดบ่พาพี่น้องเอฟซีเสียเงินดอก ฝันจั่งซี้นะ
ครับ
บัดทีนี้ก็มี ผู้เพิ่นอยู่ไปรับจ้างอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย โทรมาถามอยู่ว่าได้เลขตัวใด
ครับ
เขาฝันว่าเขาขนคนมาฆ่าไว้อยู่สี่แยกนะครับ นี่สี่แยกนี่เต็มเลย
ครับ
มีแต่คนตายก็มี เขาเอามาลงไว้สี่
นี่แหละเลขสิเข้าแหละผมว่า
ถ้าเลขเนี่ย ถ้าแม่นมันบ่มา 434
ครับ
จังใดมันก็วัดมา 344 แท้ เพราะว่าคนตายเนาะ มันลงกองไว้สี่แยก
ครับ
นี่ล่ะเลขอยู่ในจำนวนนี้ เฮ็ดจังใดก็บ่ไปไกลดอก
434
ผมเขียนจังซี่คือถูกอยู่เนาะ
ก็ เออ เอาสิละ
434
ครับ
กับ 534
ครับ
แล้วก็ผมแม่ว่า
24
เอา 24 แต่ว่า 34 กับ 35 นี่ผมติ๊กไว้ให้ ตัดเอามาจาก 34 กับอันนี้ให้เนาะ
ครับ
เอา
ก็คือผมตัดอันนี้แหละ ตัดอันตัวท้ายนะครับ
ครับ นี่แหละเนาะ อ่ะ
ตัดเอาตัวท้าย
อ่ะ เดี๋ยวแคปเบิ่ง
พ่อแม่ว่า
ครับ
สิเป็น 434
ครับ
คือมันสิเป็น 534 ผมก็เลยตัดเอาตัวนี้มา
34 35
เอามาไว้ตรงนี้ให้นะครับแต่ว่าพ่อแมวบอกว่าสิเป็น
ครับ ครับ
24
ย่านมันลด
ย่านมันลดลง
ครับ
ย่านมันลดจาก 3 เป็น 2
ครับ ครับ มันเคยลดแต้มหนึ่ง
บอกเอฟซีเพิ่นให้เข้าอกเข้าใจเนาะเพราะว่าเลข
ครับ
ถ้าสิว่ามันหลายโตแท้ มันก็บ่ได้หลายโต
ครับ
เพราะว่าเพิ่นตัดให้เนาะ
ครับ
ครับ
เออ บางเทื่อ
เพราะว่าจะปิดอันนี้ไปมันก็ส่ำนั้น
แม่น
แต่ว่าอันนี้ผมตัดให้
ครับ
ตัวนี้
อันนี้คือส่วนตัวของแอดนะครับ
ตัดสองตัว
ตัดให้
มันก็มาตัวเดียวกัน
ครับ
อันนี้ก็ตัวตรง
ครับ
แต่พ่อเองย่านมันมาจั่งซี้นะ
ครับ
เออ เลยเอา 5 มาใส่ให้
ครับ
แต่สองตัวก็ตัวเดียวกัน แต้มเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าพ่อแมวฝันว่า เขาให้เสื้อเก่า
อ๋อ
เสื้อตัวเก่า
ครับ
เอาเสื้อตัวเก่ามาให้พ่อแมว
ครับ
ทั้งหมด 34 ตัว
เออ บัดเขาสิไป
34 ตัว
เขาเอาเงินเหรียญ 5
ก่อนที่เขาจะไปเนี่ย เขาเอาเงินเหรียญ 5 เอาเงินเหรียญ 5 มาให้พ่อแมววาง ให้ไปวางบนเสื้อผ้า
ไปวางไว้บนกองเสื้อผ้า
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น 345 ก็ได้พ่อแมวว่า
ครับ
534 ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกัน
ครับ
ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะ
ครับ
เนาะ วันนี้ถือว่าเรามาถามพ่อแมวนะครับ ก็อาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกก็ได้เนาะ พ่อแมวว่า
ต้อง จังไง
ครับ
ต้องมี
ต้องมีโค้งสุดท้าย
เออ เพราะว่ามันยังหลายมื้อ เออ เพราะว่าพ่อเองเนี่ย บ่แม่นว่าสิให้แล้วแล้วเลยนะ
ครับ
เออ ก็อยากไปย้ำ อยากไปถามปู่ให้มั่นใจเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเนี่ย พ่อเอง ถ้ามันผิดไปแหน่จักงวดหรือสองงวดเสีย พ่อก็นอนบ่หลับเด้
ครับ
เออ เป็นห่วง ย้านพี่น้องมาติเตียนเฮาได้
ครับ
คือว่าเฮาเฮ็ด เฮาก็หวังอยากให้พี่ให้น้องได้ อยากให้เอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนได้เด้
ครับ
เออ บ่แม่นว่าสิคิดได้ก็บอกไป
ครับ
เออ ถ้ามัน
ได้สองตัวหรือสามตัวครับ
ได้สองตัวครับ
ได้สองตัว
อ๋อ
โอ้ ได้จักบาทเนาะ
5,000 ครับ
5,000 เอา 5,000 ก็ไปคูณหารกันเอาเองเนาะ
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
ครับ
งวดที่แล้วเต็ม
มาเต็มๆ ครับ
เออ
ครับ
คือก็หมานอยู่เนาะ
หมาน หมานครับ
หมานเป็นจังไดครับ ว่าตั้งแต่ตั้งศาลปู่ขาวมา หมานอยู่บ่
หมานครับ
หมานตลอดบ่
ถือว่าดี
ครับ
สำหรับในเรื่องธุรกิจแล้วก็พี่น้องก็
ครับ
มีความสุขหลายๆ คนที่
ครับ
มักเสี่ยงโชคนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ได้นิดๆ น้อยๆ แต่ว่าก็ได้
ก็ถือว่าเสี่ยเล่เป็นเจ้าภาพหลักมาตลอดนะครับแต่ว่า
ครับ ตั้งแต่ตั้งศาล
ตั้งแต่ตั้งศาล
ครับ
แล้วมื้อที่ว่าเลขบ่เข้า เลขหลุดอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ
ครับ
ระยะหนึ่งเสี่ยเล่ก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋สิหาอาจารย์ไสมาซอยแก้ศาลให้แน่
ครับ
มื้อนั้นเฮาก็แก้ศาลกัน
ครับ แก้
ครับ
หลังจากแก้ศาลคือเสี่ยเล่บอกว่าหมานมาอยู่ตลอด
แม่นครับ
หมานมาตลอดเลย
งวดที่แล้วก็ลงมาเองครับ บ่ได้ตั้งใจมา มาก็ปู่ก็ให้ตรงๆ ครับ 43
43
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็ 43
ครับ
งวด 43 แล้วก็มา 63
63 อ๋อ ครับ
งวดนี้เป็นจังไดมาหาปู่แล้วปู่เพิ่นสิให้ค่ารถกลับบ่
ครับ
ให้ค่ารถกลับอยู่เนาะ
ให้ครับ
เพิ่นว่าจะไดแน่ บอกเลขเอฟซีของช่องผมแน่ครับพี่น้อง
ใจผมน่ะมัก 24 ครับ
24
24 ครับ
ครับ
งวดนี้นะครับ วันที่ 2 ครับ
แต่ว่าตัวอื่นก็มีอยู่
ครับ ตัวอื่นก็มีอยู่ครับ
แต่ตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้หนัก
ตัวนี้หนัก คืองวดที่ผ่านมาคือตัว 3 ตัวไหนนะ
63
63 คือตัว 63 หนักแม่นบ่
ครับ
ที่ว่า 5,000 เนาะ งวดนี้ก็ 24
24
กะ
อาจารย์แมวก็ตัดให้พอดีตัวนี้
ก็ตู้คือตู้ของพ่อแมว
ครับ
พ่อแมวเพิ่นก็ให้ 24 อยู่
ครับ
ครับ แต่สามตัวมีตัวใดแน่บ่
ผมมัก 824 ครับ
824
เอา 8 มาเพิ่มเลย
แม่นครับ
ครับ
เอา 8 มาใส่ เอา 8 มาเพิ่ม
ครับ
จะเป็นจังใดมาติดตาม
ครับ ติดตามชมกัน
ให้กำลังใจ
ครับ
ให้กำลังใจเสี่ยเล่ เสี่ยเล่ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพหลักมาตลอดแต่
ครับ ตั้งศาลปู่ขาว
ศาลปู่ขาว
แม่นครับ
ครับ
แล้วก็
ก็เป็นคนบ้านนี้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า
เป็นลูกหลานบ้านนี้นำ
ลูกหลานบ้านนี้นำ เป็นลูกศิษย์ปู่ขาวนำ
ลูกศิษย์ปู่ขาวนำ เห็นว่าเขาเฮ็ดเสื้อแน่เสื้อเพิ่นงาม
ครับ เสื้อปู่ขาว
เสื้อปู่ขาวนะครับ ก็คือว่าเป็นสิ่งสักการะบูชาเนาะ
ครับ
หลายๆ คนก็อยากได้เสื้อปู่ขาว
ครับ
อ้าว สามารถติดต่อ
ติดต่อเสี่ยเล่ได้นะครับ สำหรับเสื้อปู่ขาว
รับเสื้อปู่ขาวเนาะ
ครับ
อ่ะ มื้อนี้
ทิ้งท้ายตัวเลขอีกเทื่อนึง
824 ครับ
824
ครับ
ครับผม
รัฐบาลครับ
ครับ อ่ะ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณเสี่ยเล่ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปีใหม่แล้วเนาะ
เออ ปู่เพิ่นสิมานิมิตคำฝันไว้
ครับ
โตของเพิ่นให้มันก็ยังเป็นโตเดิมอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาเว้าเมื่อคืน เพิ่นขนเสื้อผ้ามาให้
โอ้
เพิ่นกองบักใหญ่ เสื้อผ้านี่มันสิหลายกว่า 34 ผืนอยู่แล้ว
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่า เออ นับมันก็สิมีอยู่ 34 ผืน แต่บัดนี้เพิ่นสิออกรถ เพิ่นเอาเงินเหรียญ 5 แต่เก่าน่ะ มาให้พ่อ
ครับ
เออ เอาไปไว้ในกองผ้าเด้อ เพิ่นว่า พ่อก็เลยว่า ย้านมันสิเป็น 534 บ่นั่นนะ
ครับ
เออ ก็เลยยัง เพิ่นจังได้ลงเพิ่มไปให้เนาะ เป็น 534
534 นะครับ นะครับก็ตามนี้นะครับ
นั่นแหละ
ตามนี้นะครับ ตามนี้เนาะ
ครับ หวัดดี หวัดดี นี่ก็คือปีเก่าผ่านไปเนาะ ปีใหม่เข้ามา ทีนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือว่าต่างตำบลต่างอำเภอ
ครับ
ลูกเต้าเหล่าหลานให้มีโชคมีชัยเด้อ
ครับ
พ่อก็บ่มีหยังสิตอบแทน
ครับ
ญาติพี่น้องเนาะ
ครับ
คือกะความหวังญาติพี่น้องก็อยู่นำโชคนำชัยนี่แหละเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านในเฮือน หรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี จงบันดลบันดาลให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้มีโชคมีชัย
ครับ
ให้เพิ่นได้มีเงินมีทองเด้อ ได้มาค่ารถค่าเรือค่าน้ำหมอกน้ำมัน
ครับ
กลับบ้านกลับเฮือน ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ